สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้เกษตรกรไทยก็จะมีข่าวเรื่องราวความเคลื่อนไหวของ น้ำตาลโลกนั่นเองครับ มาดูกันสิว่าปี 2021 ถึง 2022 น้ำตาลโลกจะเกินดุลหรือว่าอย่างไร ก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เชื่อได้ว่าในปีการผลิต 2021/22 ทั้งโลกจะสามารถผลิตน้ำตาลได้ถึง 176.7 ล้านตัน โดยคาดว่าจะเป็นน้ำตาลในส่วนเกินดุลอยู่ก็ประมาณ 2 ถึง 2.8 ล้านตันนั่นเองครับ คาดการผลผลิตน้ำตาลของแต่ละภูมิภาค สหภาพยุโรปจะอยู่ 28 ประเทศ จะมีผลผลิตน้ำตาลที่ประมาณ 17.4 ล้านตัน โดยปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึงประมาณร้อยละ 12 ประเทศไทยจะมีผลผลิตน้ำตาลที่ประมาณ 10.3 ล้านตัน โดยปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึงประมาณร้อยละ 36 นั่นเอง สหรัฐอเมริกาจะมีผลผลิตน้ำตาลที่ประมาณ 8.2 ล้านตัน โดยปรับลดลงจากปีก่อนหน้าถึงประมาณร้อยละ 3 นั่นเอง มาดูที่รัสเซียจะมีผลผลิตน้ำตาลที่ประมาณ 5.7 ล้านตัน โดยปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึงประมาณร้อยละ 13 นั่นเองครับ ส่วนของประเทศไทยนั้นผลผลิตอ้อยปรับเพิ่มขึ้นจาก 2 ฤดูการผลิตที่ผ่านมานี่เอง เนื่องจากปริมาณฝนปรับตัวสูงมากขึ้น อย่างไรก็ตามพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังก็ยังครองพื้นที่มากอยู่ดีนั่นเองครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังก็มาดูตามกราฟตรงนี้เลยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ